สะเทือนใจมนุษย์เงินเดือนอายุ สี่สิบห้า ปี อาจถูกออกจากงานจากโครงการสมัครใจลาออก ซ้ำร้ายข้อมูลจากสภาพัฒน์บอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรในประเทศไทยกำลังจะปรับโครงสร้างและลดคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มพนักงานประจำ
ถ้า สี่สิบห้า ปีเปิดสมัครใจออกแล้วคุณต้องการจะออกไปเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณก็ต้องไปดูว่าคุณจะทำอะไรต่อ เงินที่ได้จากการสมัครใจออกเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ถึงแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ
สึนามิลูกใหญ่กำลังถาโถมระบบโครงสร้างแรงงานของไทย จากการที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในบางสาขาอาชีพมากยิ่งขึ้น ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนและมองภาพเศรษฐกิจให้รอบด้านใน Money Digest กับอิงกฤษพันธ์ค่ะสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะคะ เปิดโครงการให้สมัครใจลาออกค่ะ ผ่านชื่อโครงการว่าเกษียณก่อนเกษมสุข ซึ่งให้พนักงานที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ที่อยากจะ Early Retire ก่อนนะคะ สามารถสมัครได้ โครงการนี้นะคะ มีการจ่ายเงินชดเชย แล้วก็เงินพิเศษให้อยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสอง เดือนตามอายุงานนะคะ ซึ่งโครงการนี้เปิดให้สมัครตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม จนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีนี้ค่ะ ตรงนี้เองค่ะ สร้างคำถามตัวโตๆนะคะ ให้กับสังคมว่าอายุ สี่สิบห้า ปี ถือว่าเป็นวัยเกษียณแล้วจริงหรือนะคะ คำถามนี้นะคะ รายการ Money Digest ไปถามเลขาสภาพัฒน์ค่ะ ในการแถลงข่าวภาวะสังคม ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเลขาสภาพัฒน์นะคะ มีคำตอบที่น่าสนใจเลยทีเดียวคุณอนุชาบอกนะคะว่าการตัดสินใจที่จะสมัครใจลาออกนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละบุคคล ว่ามีอาชีพรองรับหลังจากตัดสินใจไปแล้วหรือยัง บางคนอาจมีธุรกิจส่วนตัว แต่ถ้าในมุมขององค์กรค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับโครงสร้างองค์กร เป็นการปรับลดต้นทุน ปรับโครงสร้างของพนักงาน การให้พนักงานเก่าลาออกย่อมต้องถูกทดแทนด้วยพนักงานใหม่ ที่มีอายุน้อยกว่า และมีการจ้างในอัตราที่ต่ำกว่า ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เองในส่วนของคนที่ลาออก หากคิดที่อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ เงินชดเชย เงินพิเศษที่ได้ไปนั้น อาจไม่เพียงพอกับการดำรงชีพที่เหลืออยู่ หากคิดว่ามนุษย์เรามีอายุขัยถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี แน่นอนว่าตรงนี้เองคุณจะต้องวางแผนและตัดสินใจให้ดีค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าด้วยค่าครองชีพในปัจจุบัน คุณจะไม่สามารถอยู่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ทำงาน
คือในมุมนึงเนี่ยถ้า สี่สิบห้า ปีเปิดสมัครใจออกแล้วคุณ ต้องการจะออกไปเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณก็ต้อง ไปดูว่าคุณจะทำอะไรต่อ นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าเงินที่ได้จากการสมัครใจออกเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถ ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ถึงแบบ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ ตามอายุเฉลี่ย จริงๆแล้วการตัดสินใจจะสมัครใจออกหรือไม่ออกเนี่ย แต่ละบุคคลต้องพิจารณาดูตัวเองให้ดีนะครับ ว่าออกไปแล้วเราจะทำอะไรในโลกปัจจุบันนี้ด้วย ค่าครองชีพเลยก็ตามเนี่ยนะครับ คงไม่สามารถจะอยู่ได้โดยไม่ทำงาน
ซึ่งในกรณีของสถาบันการเงินที่เป็นข่าวนะคะ ที่เปิดให้สมัครใจลาออก โดยกำหนดช่วงอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีจนถึง ห้าสิบเก้า ปี โดยมีเงินชดเชยนะคะ อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง เดือน ทางด้านของนักวิชาการแรงงานของ ที ดี อาร์ ไอ นะคะ ดร.ยงยุทธ ชรัมวงศ์ ยกตัวอย่างคร่าวๆให้เราฟังแล้วก็เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดร.ยงยุทธบอกว่าโดยเฉลี่ยอายุ สี่สิบห้า ปีก่อนมีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ทำงานมา ยี่สิบ ปี รวมๆแล้วจะมีเงินติดตัวอยู่ราวๆ หนึ่ง ล้านบาท ถ้าเกิดว่าตัดสินใจเข้าโครงการเกษียณก่อน รวมเงินชดเชยต่างๆ ก็จะมีเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ถ้ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หนึ่ง ล้านบาท เงินลดหย่อนภาษีอื่นๆ ที่เก็บสะสมไว้เป็นทุน ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะคะ ว่ามีการ ลงทุนหรือว่ามีเงินสะสมไว้เท่าไหร่ รวมๆแล้วนะคะ ก็จะมีเงินติดตัวในการตัดสินใจลาออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านกว่าบาท คำถามคือเงินจำนวนนี้กับอายุ สี่สิบห้า ปี เพียงพอแล้วหรือยัง
ในช่วงเวลาที่เราออกจากงานแล้วมีสตางค์อยู่บ้างเนี่ย ถ้ายังอยากจะทำงานต่อไปเนี่ยต้องรีบเข้าไปหาอะไรช่วยเพิ่มเติม ต้องไป upskill ใหม่
ค่ะ
ในในช่องทางวิธีที่รู้ว่าจะ upskill อะไรเนี่ยนะก็ต้องไปดูในช่องทางที่หน่วยงานทางวิจัยเนี่ยก็ทำเอาไว้ว่าไอ้ตลาดทิศทางตลาดงานสำหรับคนในภาคเอกชนหรือภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะเขาต้องการลักษณะคนแบบไหน แล้วก็ไป upskill ในส่วนนั้นนะนะฮะให้มันมันเพิ่มมาได้อย่างน้อยที่สุดก็ digital literacy เนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องปรับปรุงเพราะไม่ทันเด็กแล้ว
นักวิชาการด้านแรงงาน ดรยงยุทธยังบอกด้วยนะคะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดให้สมัครใจลาออกด้วยอายุเพียง สี่สิบห้า ปีของสถาบันการเงิน แต่ในอนาคตค่ะอาจมีบางสาขาวิชาชีพที่อาจจะทำตามด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาวิชาชีพบริการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในอาชีพ อื่นๆเนี่ยในฐานะอื่นๆผมก็เชื่อว่าในส่วนของเอกชนเขาปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกความอยู่แล้วเพราะเขาต้องแข่งขันยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะจ้างเท่าที่จำเป็นทุกอาชีพมันก็ต้องมีการปรับตัวนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้โลกในยุค VUCA World เนี่ยทุกอย่างมันไม่แน่นอนแล้วมันก็ต้องมีการปรับตัวเร็วคนไหนที่ปรับตัวได้รู้เร็วปรับตัวได้ก่อนก็จะอยู่รอด คนไหนปรับตัวช้ามันก็อาจจะต้องยุติธุรกิจของตัวเองนะฮะ มันก็จะเดือดร้อนเหมือนกันในอนาคตนะ
ยังไม่จบเท่านั้นค่ะ มนุษย์เงินเดือนยังต้องเจอกับปัญหาการปรับโครงสร้างองค์กร ตามข้อมูลบอกไว้ค่ะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรในประเทศไทยกำลังจะมีแผนที่จะปรับลดคน ปรับลดพนักงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างองค์กรด้วยเช่นกัน และส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับกลุ่มพนักงานประจำ ตรงนี้เองค่ะ อาจส่งผลทำให้การจ้างงานนั้นมีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มพนักงานประจำ กลุ่มพนักงานสัญญาจ้าง และกลุ่มพนักงานชั่วคราว โดยรูปแบบการจ้างงานนะคะ จะเปลี่ยนไปเป็นการจ้างงานแบบชั่วคราวมากขึ้น ซึ่งเทรนด์นี้มีการเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยองค์กรขนาดใหญ่ พนักงานไม่เต็มเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มมาอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พนักงานชั่วคราวไม่เต็มเวลา สี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพิ่มมาอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสภาพเศรษฐกิจปีนี้ที่มีความไม่แน่นอนสูง อาจทำให้รูปแบบของการจ้างงานเปลี่ยนไปอย่างที่เราบอกมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เองอาจส่งผลทำให้พนักงานหรือว่าลูกจ้างนั้นเกิดความไม่มั่นคงในเรื่องของอาชีพมากยิ่งขึ้น ไม่มั่นคงในเรื่องของรายได้มากยิ่งขึ้น ไปจนถึงสิทธิ์ที่แรงงานควรจะได้ หรือว่าลูกจ้างควรจะได้ตามกฎหมายด้วยค่ะ ซึ่งหากมองจากภาพรวมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน การเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นของดิจิทัลและ เอ ไอ ส่งผลทำให้องค์กรหลายองค์กรมีการปรับโครงสร้าง มีการปรับลดพนักงานเพื่อนำเทคโนโลยีเข้ามาทดแทนมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวค่ะ คือถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในสถานะดังกล่าวนะคะ ที่จะต้องมีการเกษียณก่อนกำหนดไว้เราจะต้องมีการเตรียมตัวรับมือแล้วก็วางแผนกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งควรจะเริ่มตั้งแต่คุณทำงานวันแรก Money Digest ไปเจอคู่มือการแนะนำไว้น่าสนใจค่ะ ของธนาคารกสิกรไทย ซึ่งมีหัวข้อบอกว่าหากคุณต้องการเกษียณอายุก่อน หกสิบ ปี ถ้าสมมุติเราวางแผนวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะเกษียณอายุตอน สี่สิบห้า ปี สิ่งสำคัญที่สุดคือเงินออมคุณต้องพร้อม และถ้าเราวางแผนว่าเราจะเริ่มออมเงินตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี นั่นหมายความว่าคุณจะมีระยะเวลาในการออมเงิน สิบห้า ปี บวกกับการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าคุณต้องการใช้เงินหลังเกษียณ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คุณจะต้องเก็บเงินเดือนละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าจะอยากใช้แบบสบายๆนะคะ ต่อเดือน อยากใช้เงินอยู่ที่เดือนละประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท คุณจะต้องเก็บเงินเดือนละ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ซึ่งเป็นเรื่องยากกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะคะ และอย่าลืมว่าการที่คุณวางเป้าหมายการเกษียณอายุไว้ที่ สี่สิบห้า ปี ระยะเวลาของการใช้เงินหลังเกษียณก็จะต้องยาวนานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในคู่มือเขาก็เลยแนะนำไว้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่มเงินออมรายเดือนมากยิ่งขึ้น คุณจะต้องหาอาชีพเสริม เพื่อทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น หรือถ้าคุณต้องการที่จะสร้างผลตอบแทนมากขึ้นคุณก็ต้องตัดสินใจไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ คำถามสำคัญคือ การที่คุณตัดสินใจเกษียณอายุ สี่สิบห้า ปีนั้น คุณมีภาระอื่นๆ อยู่ในมือหรือเปล่านอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังมีข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ถึงการบริหารและวางแผนการเงินหลังเกษียณค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำว่าอย่างแรกนะคะ คุณต้องมีบัญชีเงินออมทรัพย์ หรือว่าเงินฝากนั่นแหละค่ะ โดยมีการออมเงินอยู่ที่ สองถึงหก เท่าของเงินเดือน เพื่อใช้เป็นสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการเป็นเงินสำรองสำหรับใช้ในยามฉุกเฉิน นอกจากนั้นค่ะ ให้นำเงินบางส่วนไปเปิดบัญชีเงินฝากประจำตามระยะเวลาต่างๆ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี แล้วให้ครบกำหนดระยะเวลาให้เหลื่อมกัน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ซึ่งจะเป็นการบริหารสภาพคล่องและได้ผลตอบแทนมากกว่าการฝากออมทรัพย์ค่ะ นอกจากนี้ควรนำเงินบางส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ในระยะสั้น ไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลค่ะ เพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะกลางและระยะยาว นอกจากนี้ยังมีทางเลือกอื่นๆค่ะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำ คือการมองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงปานกลาง อย่างเช่นสลากออมทรัพย์ กองทุนรวม กองทุนรวมตราสารหนี้ ไปจนถึงหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนต่างๆค่ะ แต่ว่าต้องดูอันดับความน่าเชื่อถือ เพื่อเลือกการลงทุนหุ้นกู้ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น และสิ่งสุดท้ายและเป็นหัวใจสำคัญคือ วินัยทางการเงิน คุณจะต้องมีวินัยทางการเงิน มีการบริหารจัดการเงิน ตั้งแต่วันที่คุณตัดสินใจเกษียณอายุ ไปจนถึงวันสุดท้ายที่คุณมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ห้า ปีแรก คุณจะต้องมีการใช้จ่ายไม่เกินตัว และไม่เกินกว่าที่อัตราผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น การเปิดโครงการให้สมัครใจลาออก โดยมีช่วงอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ต้องยอมรับค่ะว่า ถือว่าเป็นสึนามิลูกใหญ่ ที่ทำให้โครงสร้างแรงงานลูกจ้างของไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไป อายุเกษียณสั้นลงมากยิ่งขึ้น การเข้ามาของเทคโนโลยีและ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาแทนที่คนมากยิ่งขึ้น การลดต้นทุนในสภาพและสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันทำให้หลายๆองค์กรเริ่มปรับโครงสร้างองค์กร โดยเพ่งเล็งไปที่พนักงานประจำมากยิ่งขึ้น รูปแบบการจ้างงานก็จะเปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ คือการเตรียมความพร้อม ตั้งแต่วันแรกที่คุณตัดสินใจเข้ามาทำงาน ไปจนถึงการวางเป้าหมายของการเกษียณอายุ การบริหารจัดการการเงิน การวางแผนทางการเงิน ควรจะต้องทำอย่างรอบคอบ เพื่อให้การเกษียณของคุณนั้นมีความสุขมากที่สุด จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดเห็นหรือว่ามีการแชร์เทคนิคต่างๆ ในการวางแผนการเกษียณอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ พี พี ที วี Wealth ด้วยค่ะ